ไปครับ
น้องนั่งตรงนี้
ขาเข้าได้ปะ
พี่นั่งข้าง
นั่งข้างอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เหรอ
ให้น้องนั่งตรงนี้
เดี๋ยวน้องนั่งตักได้เลยค่ะแป๊บนึง
เดี๋ยวจะล่วงอะเด้
น้อง
พี่เขายืนตรงนี้
อันนี้มาจอดที่ปักรถ
เข้าไปพี่เขายืนตรงนั้น
รถมาจอดแล้ว เดี๋ยวนะ ล็อกยังวะ
อันแหละ
พี่ฉิบข้างหลัง
โอเค
ได้เลยนะ
ได้เลยครับไป อยู่บน อะไรรถมารับ ไปแพอะไรนะ
ชลทาน
ชลทานนะครับโซนบี
แพเอบี
สนุกไหม สนุกไหม แบตเต็มฮะชาร์จแบตแล้ว นี่นั่งให้ดี ไม่นั่งด้วย
เอาแถวพี่นะคะ เมื่อกี้พี่อะไรคะ นี่ค่ะ
กินก็ได้มาโอ้ได้ที่ เราเดินไปก็ได้เหรอ โคตรใจ
250
อ๋อบุ๊กมากับย่าแน่เลย เพราะเมื่อกี้แม่เห็นย่า ก็เมื่อกี้เป็นบอกเหมือนอาบุ๊ก แต่เมื่อกี้มีเหมือนแม่เธอแล้ว
ใส่หมวก
ก็ต้องมาด้วยกันแล้วล่ะ
สีชมพูอ่ะ
โอเค
อาบุ๊กใส่ชุดเสียผัว
ไม่ได้มา
ที่จริงกับพูดเมื่อกี้คุณย่าแน่
อาบุ๊กกับย่า
คิดถึงคู่เลย
ย่า
คิดถึงคุณยายด้วยเหรอ
รวมกันทุกอย่าง
คิดถึงคุณย่าคุณยาย
ไปกับคุณยาย ตอนนี้รักคุณยายสัก0 0 0 0 0 0 0แค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ย
ศูนย์ทั้งหมด
ไม่รักเลย เมื่อวานยังคุยกันอยู่ชมไม่ถึงเลย
นี่ สะพานเลย เก่งอยู่เลย
กินแล้วมาก่อน
พอแล้ว ไป
ไปถ่ายข้างหน้าไป เฮ้ย sorry
เมื่อกี้ไป มันกินแล้วมาก่อน
ไปถ่ายหน้านู้น
พี่รอข้างในก่อน
ได้ครับ
เออแล้วคาเฟ่ก็ไม่ได้ไป
ไปไหนครับไปอิ่มแล้ว
รีบล่องเรือก่อนเหรอ
เดี๋ยวไปเช็คอินก่อนแล้วค่อยล่องเรือ
กินอะไร
กินอะไรอ่ะ แมว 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 แมวไม่สนใจเลยอ่ะ สะพานไม้อุตตมานุสรณ์
เฮ้ยพวกเอง วันนี้ทำไมวะอาจารย์ไม่เลี้ยงแล้วเหรอ เมื่อวานนี้เลี้ยงมาจน โอ้โหเลี้ยงใหญ่เลยอ่ะแกนี่ใจบุญ
เห็นไหมสะพานไม้เรานอนติดสะพานเลยวันนี้ อันนี้แพลูกบวบ เอาไว้สัญจรระหว่างที่จะซ่อมสะพานไม้นี้ นี่
ที่เรา
นี่แพชลทาน อ้าวแล้วทำไมเราไม่ไปทางนี้ พี่เขาไปไหนแล้วอะ บิ๊กอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ
อันนี้ไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
จริงไหม
ก็พี่เขาไปทางนู้นแล้วเราจะเดินไปทางนู้นทำไมอะ
เออ
เดินตามมากระตูด
ไม่ได้มองแต่ลูก
เอาไป
แอบงง เอ๊ะกระเป๋าหายไปไหนนะ
เออเอาแล้วน้องไปไหนวะไปตรงไปลูก อันนี้โซน A เราไปโซน B เห็นปะแค่เดินยังหลงอะ เอาอะไรกลับมาขับรถอะ เอาคนที่เหมือนอาบุ๊กเหรอไหนอะ ไม่เห็นจะมีเลย เอาไป
พี่ถามว่าทำไมพี่ไม่ตามมากันล่ะครับ
ไปไหนมาครับ น้องบอกไปไหนมากันมาครับเนี่ย นี่ ที่นอนคืนนี้ แพชลทาน เอาสิ เอาสิอยากเห็นสะพานนัก มี ครับ ปลาที่สุภาพกว่าอะม็อกซี่ ปลาครับ ใช่พายได้ลูก สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวหนูขออนุญาตแจ้งโปรแกรมเลยนะ
ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะอ่ะบิ๊ก อ่ะค่ะ
มานะฮะ อันนี้ก็เป็น หน้าแพของเรานะฮะ ติดสะพานมอญเลยฮะ เป็นไงล่ะ นี่สะพานมอญนะยาวๆไปนะ โอ้โหเป็นไง นอนสะพานมอญเลยโคตรชัด มีแพ แล้วก็มีเรือให้นะฮะ เล่นน้ำนะสวมเสื้อชูชีพด้วยนี่มีแขวนไว้ที่นี้ครับลูกใส่เอาเด็ก มีที่นั่งดื่มตรงนี้นะครับ อ่ะห้องนอนนะครับ ข้างซ้ายมีเก้าอี้ไว้นั่งด้วยริมน้ำนี่ได้เหมือนกัน เข้ามาในห้องก็เป็น ที่นอนครับ2ที่แล้วก็เตียงเสริมครับนอนกัน4คน ห้องหนึ่งนอนเต็มที่ได้4คนนะครับ เดี๋ยวเข้ามาห้องน้ำก็มีห้องน้ำ มีแอร์ให้นะไม่ต้องกลัวครับไม่ได้อยู่ กลางเกาะ มาอยู่ริมฝั่งนะครับ โอเค ห้องน้ำสวยเชียว ได้อยู่ครับก็จะมีคลื่นเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ อันนี้ ก็จะเป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติ นะอ่านดูนะ อ่านทันไหมเช็คอิน12ออกไปเกิน5โมง ห้ามสัตว์เข้ามานะครับ เข้าพักต่อแพทั้งหมดเท่านั้นตามที่บอกครับก็คือเสริมได้อีก2คน โอเค อ่ะ จะมีอุปกรณ์ แปรงสีฟัน ผมเผิมอะไรให้เช็ดตัวชิดผ้าเช็ดตัว ไดร์เป่าผม มีอะไรอ่ะ อ๋อของใส่บาตรตอนเช้านะอยู่นี่นะ4คน ตอนเช้ามีพระมาใส่บาตรตรงนี้ใช่ป่ะ เดี๋ยวก่อนมีพัดลมให้ด้วยแล้วก็พัก ดูใส่บาตรที่ไหนนะ
เนี่ยตรงเนี้ย เอามีสองฝั่งฝั่งไทยกับฝั่งมอญ
ของใส่บาตร
ใช่ฝั่งไทยกับฝั่งมอญแต่ว่าถ้าพี่น้องบอกว่าถ้าอยากได้บรรยากาศให้พี่ข้ามสะพานไปเดินที่ฝั่งมอญไปตักบาตรที่
น่ารักเชียว
แม่
ฝั่งมอญ
อย่าบอกนะ
แต่ว่าก็จะมีค่าบำรุงสะพานก็คือแล้วแต่เรา
แม่ อย่าบอกนะที่
เพราะว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลอะไรเงี้ย
แม่ที่แม่บอกใช่ไหม
พระอาจจะไม่เดินสะพาน
อ๋อ
แม่ที่แม่บอกใช่ไหม
ใช่
ตรงนั้นใช่ไหม
สวยสวย
ใช่ใช่เดี๋ยวนั่งเรือไปใช่ครับ
โอเค รีวิว
ไม่ไปครับ
มาถึงก็เท่านี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปใส่บาตรกัน
แล้วพี่จะว่ายไปไหมนะ
เดี๋ยวแบ่ง part กันแล้วกัน อันนี้ก็เดินจากข้างบนลงมา
ยังจะว่ายจริงเหรอ
กับอะไรที่จอดรถ
ว่ายได้นะแต่ว่าต้องใส่ชูชีพ
แล้วก็มีคนรับเข้ามาให้นะครับ มีน้องรับเข้ามา แล้วก็มาที่พัก
จริงๆเดินได้แต่ว่า
เท่านี้นะฮะ
เขามีเป็นบริการ
เดี๋ยวไปแอบแป๊บนึง
โอเค ก็จะได้ชมวิวสวยๆอย่างนี้นะ
อันนี้ห้องเราได้ปะ
ใครจะมาตามเดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้
แม่อันนี้ห้องเรา
เดี๋ยวละ
สวัสดีจ้ะ
ได้ปะ